กิจกรรมถวายพระพรนะคะถวายเครื่องราชสักการะนะคะและจุดเทียนการถวายพระพรนะคะในช่วงค่ำของวันนี้นะคะโดยเริ่มลงทะเบียนกันตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปเลยค่ะรวมไปถึงนะคะได้ชื่นชมความน่ารักของเด็กๆนักเรียนนะคะจากโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลตำบลไทรม้ากันอีกด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะที่จะให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมกันนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะคะในช่วงค่ำของวันนี้ค่ะ
แม้โลกใหญ่มา แม่คงเก็บสารดี อย่าทิ้งให้แม่แก่ มองหาลูกเต้าสักคน อย่าคิดว่าแม่ไม่แก่ชรา ให้เลี้ยงระวังทั่วทุกที ลูกเมีย นั้น ยังจน กี่ แม้มี แม่แค่รักคน ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน ยากไกล แต่ว่าแม่นั้น เห็น ลูกแค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนยากไกล แต่ว่าแม่นั้น เห็น ลูกแค่คนเดียว
ปัจจัยอย่าให้ขาดมือนะจ๊ะ พ่อใหญ่ๆโตๆจ้ามีปัญญาดีนะลูกนะ แข็งแรงด้วย สาธุสาธุ
และรวมไปถึงนะคะประชาชนทุกท่านเลยค่ะร่วมกิจกรรมกันได้นะคะขณะนี้นะคะเทศบาลตำบลไทรม้ากำลังจะปล่อยนกนะคะ
อย่าปล่อยมึงตัวนึงไปยืนทำไม
เอานะ มา
ลงเลยลงเลย
ครับไม่เป็นไร
ไม่เอาโอ้ยได้ที่ถ่าย
ได้วางนี้
เดี๋ยวเอามาปลูกนี่ น้ำยังคะ
มาเนี่ยให้เขาถ่ายรูปก่อน มองก่อน
ปลูกมะขาม
ครับ กล้องครับ กล้อง
ทะเลปลูกอะไรยังลูก
ยั่งยืนยาวนาน ครับ เฮงเฮงเฮง ครับครับนี่มา ครับ แท้เลยนะ โอ้โหเดือนละ99เป็นห่วง